สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผู้การปอยครับ Marchauto นิสสันมาบยางพรนะครับผม
ครับผมเซลเดี่ยวครับนิสสันมาบยางพรครับ
วันนี้เนี่ยพี่เดียวบอกเลยว่าเป็นทริปแรกที่วันนี้เราได้นำรถนะฮะนาวาร่ารุ่นใหม่ของเรานั่นก็คือตัว Pro 4X นะฮะที่อยู่ด้านหลังนี้เลย
Pro 4X ใช่เลยครับคันนี้เลย
นะครับบอกเลยว่าสถานที่เลือกมาวันนี้เนี่ยนะฮะผมก็เป็นครั้งแรก นะพี่เดียวครั้งแรก
ก็เป็นครั้งแรกของพี่เดี่ยวเหมือนกันใช่ครับ
เหมือนกันใช่ไหมครับนะฮะกลุ่ม off road เนี่ยเขาจะรู้กันดี
ใช่เขาจะชอบมาที่นี่กันครับมาทดสอบสมรรถนะกันด้วย
นะครับ ใช่ ใช่ครับนะฮะนั่นก็คือตรงบริเวณเขาเรียกว่าเป็นเขาไผ่
เขาไผ่ใช่
นะฮะพัทยาซึ่งก็เดินทางสะดวกติดถนนนะฮะเข้าได้หลากหลายทางไม่ว่าจะเป็นเส้น331นะฮะหรือถ้าเรามาจากทางเส้น36เนี่ยนะครับวิ่งตัดเข้าตรง
ใช่ครับ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะแถวๆสนามพีระเซอร์กิตก็สามารถเข้ามาได้เช่นกัน
ใช่ครับ
นะครับแต่เส้นทางจะ
เดินทางง่าย
ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะฮะสำหรับรถที่เป็น
ใช่
standard ที่ไม่ใช่ขับเคลื่อน4ล้อนี่ บอกเลยว่าอาจจะเข้ามา ยากนิดหนึ่ง
เมื่อกี้เราก็ลองเข้ามาแล้วนะครับ
นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน
standard ก็ เข้ามาได้นะ
แต่ต้องใช้ขับ4นะ
ใช่ครับ
เพราะพื้นที่บางระดับของตัวพื้นเนี่ยมันมีหินนะครับแล้วมันก็แบบไม่ได้เรียบเสมอนะครับตรงนั้น
กระบะเมื่อกี้ก็ล้อลอยเลยนะ
นะครับ ใช่ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ตรงบริเวณของเขาเรียกว่าตีนเขาไผ่ละนะครับแต่ยังไม่ถึงบนยอดนะครับมันจะมีจุดหนึ่งที่
ใช่
off road เนี่ยเวลาที่เขาเข้ามากันเนี่ยเขาจะมาทดสอบสมรรถนะรถกันนะแล้ววันนี้ก็ เหมือนกันนะฮะเราก็จะนำนิสสันนาวาร่าตัว Pro 4X นะครับ มาทดสอบ ขึ้นเนินตรงนี้
ครับ
นะฮะเห็นไหมฮะ ถ้าเห็นจาก
ตรงนี้เขาเรียกว่าเนินอะไร
เขาเรียกว่าเป็นเนินเกือกม้า นะครับสำหรับท่านใดที่จะขึ้นเขาไผ่ต้องผ่านตรงจุดนี้ก่อนวันนี้เนี่ยเราจะรีวิวให้ดูว่า
อ๋อ
standard ของนิสสันนาวาร่า Pro 4X ของเราเนี่ยนะครับจะขึ้นได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันไปเลยครับไป
ไปเลยครับ
กับเจ้านิสสันนาวาร่า Pro 4X นะฮะกับ เกือกม้านะครับตรงบริเวณเขาไผ่ว่าจะขึ้นได้ไหม
เนินเกือกม้าโอเค
นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ
ไปกันเลยครับ
เริ่มต้นเนี่ยคือเราจะใช้เป็นตัว 4 Low นะครับแล้วก็ ไม่ปิด traction control นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะใช้คันเร่งส่งนะครับเลี้ยงรอบนิดนึงนะครับเพื่อให้มีพละกำลังในเรื่องของการปีนไต่ขึ้นไปเนาะถ้าเกิดว่าใช้รอบของเครื่องยนต์โดยปกติเนี่ยนะครับอาจจะทำให้รถล้อหมุนฟรีได้นะครับอาจจะไปคาอยู่กลางเขาก็ได้ตรงนั้นนะครับอาจจะอันตรายนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราใช้เป็นนะฮะแรงส่งนิดนึงนะครับเพื่อที่จะ
ครับ
ทำให้รถมีกำลังแล้วก็นะครับตะกุยขึ้นไปได้วันนี้ฝนไม่ตกนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันไป
ไปกันเลยครับ
ครับผม
ผมพร้อม น่าจะ45 องศาอยู่นะ
ใช่ขึ้นแบบสบายๆ traction control ทำงาน ช่วยเราได้เยอะเลยแหละนะครับทำให้รถเราท้ายไม่สะบัดด้วยนะครับ
อ๋อ ครับไม่เสียการทรงตัวเลยนะ
และที่สำคัญคือเรามีระบบนะ IAVM คือกล้อง นะครับ
ใช่
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าตอนนี้รถเราอยู่ตรง
ใช่ครับตัวนี้แสดงกล้องหน้านะเนี่ย
นะเลนอะไร ใช่ นะครับเรียบร้อย
มองเห็นครับ
นะใช้เวลาไม่ถึง10 วินาที <laughs> นะก็สามารถที่จะพิชิตนะครับ
นะครับขึ้น
เกือกม้าตรงบริเวณเขาไผ่ได้นะครับ
อ่า
ก็จะบอกว่า เทคโนโลยีที่ติดตั้งมาให้กับนิสสัน Navara Pro 4X ในรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าให้มาครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวระบบนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็น traction control ต่างๆ ป้องกันนะฮะในเรื่องของการลื่นไถลนะฮะการเสียการทรงตัวนะครับ
ครับ
แล้วก็ระบบที่ มีในเรื่องของความปลอดภัยนะฮะนั่นคือกล้อง
ใช่ระบบความปลอดภัยกล้องเนี่ย
สำคัญ
พี่เดียวชอบมากเลยคือกล้องนะครับ
คือเราสามารถมองเห็นได้ว่าตอนนี้
ใช่
ด้านข้างเราเนี่ยนะฮะ เราชิด นะฮะมากเกินไปไหมนะครับ
ครับ
กล้องจะทำงานเนี่ยพร้อมกับระบบนะครับในการเข้าเกียร์เป็นแบบ four low
อ๋อ
ภาพจะขึ้นมาเลยรอบคัน
เมื่อกี้อ่ะพี่เดียวสังเกตเวลาเราขึ้นเนินนะครับเราจะมองไม่เห็นข้างหน้า
ครับ
นะครับรถคันไหนที่ไม่มีกล้องเนี่ยจะลำบากมากเลยเพราะว่า
ถูก มันมองไม่เห็นว่าเลนหน้า
มองไม่เห็นว่าข้างหน้ามันมีอะไรมีหลุมมีอะไรนะครับเวลาขึ้นเนินแต่ในกล้องที่หน้าจอนะครับ
อ่าฮะ ครับ มันบอกหมดเลย
ตัวนี้มันจะเป็นกล้องที่ส่องด้านหน้านะไม่ใช่กล้องส่องด้านหลังนะครับมันก็จะให้เราเหมือนแบบเรามี
มองเห็น
มองเห็นข้างหน้าได้เลยนะครับผมเนี่ยชอบมากเลยนะครับ
ครับ ก็ถือว่า ขึ้นได้แน่นอนสำหรับ standard นะครับ
ใช่ แล้วก็
ลูกค้าที่ซื้อมาแล้วเนี่ยนะไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ
ใช่ครับ
standard จากโรงงานเนี่ยบอกเลยว่าพละกำลังนะฮะสมรรถนะเนี่ยถือว่าให้มาเหลือๆ ครับผมก็เรียบร้อยดี
เรียบร้อยดีครับ
นะฮะตอนนี้เราได้ขึ้นมาถึงตรงด้านบนของเนินเกือกม้าเรียบร้อยนะฮะ
ใช่ครับ
หมุน2รอบขึ้นเขาเรียกว่าปั่นขึ้น2รอบนะครับก็ไม่ติดปัญหาอะไร
ใช่
นะครับ
ก็สนุกดีครับตื่นเต้นดี
บอกเลยว่าใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับกับรถ standard จากโรงงานนะย้ำนะว่าไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนชุดแต่งใดทั้งสิ้นเลยเราใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อที่เป็นแบบ four low นะครับแต่ว่า
ใช่ครับ
ยังไม่ได้ปิดระบบ traction control นะครับซึ่ง
ก็ยังลุยได้เหลือๆ
ใช่นะครับซึ่งระบบพวกนี้นะครับบอกเลยว่าเทคโนโลยีที่มาจากนิสสันที่มีมาให้เลยเนี่ยช่วยในเรื่องของการทรงตัวรถป้องกันรถหมุนฟรีหรือพลิกคว่ำอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะระบบพวกนี้เนี่ยถือว่าทำงานได้อย่างเห็นภาพชัดเจนเลยอยากจะบอกว่า ท่านใดนะครับที่สนใจรุ่นของ Navara Pro 4X 2.3 Twin Turbo คู่ 190 แรงม้านะฮะแรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรของเราเนี่ยนะครับบอกเลยว่าในราคา 1,149,000 บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของรถนะคุณภาพที่บอกเลยว่าออปชั่นล้นๆเลย พี่เดี่ยวมีอะไรฝากไว้สำหรับโปรโมชั่นไหมเดือนนี้
นะครับก็แคมเปญของเรานะครับก็มีหลายแบบให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยนะครับ
ครับผม
เริ่มต้นที่ 0.59% ต่อปีเท่านั้นเองนะครับ
ครับ โอ้
แล้วก็มีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับใช่
มีให้ด้วย นะครับบอกเลยว่าสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าของนิสสันนะครับที่ใช้รถนิสสันอยู่แล้วเนี่ยนะครับสามารถที่จะรับแคมเปญพิเศษอีกนะครับนั่นก็คือส่วนลดดอกเบี้ยอีก50 ตังค์
50 สตางค์
นะครับส่วนลดนี่บอกเลยว่า 50,000 ขึ้นอย่างแน่นอน 50,000 แน่นอนนะครับ 50,000 ขึ้นไปนะครับ
เราเพิ่งเปิดตัวนะ <laughs> รถใหม่
แล้วก็ ออปชั่นต่างๆของแถมทุกอย่างได้ครบเลยฝากติดตามนะครับคลิปต่อๆไปของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage นะครับนิสสัน
นิสสันมาบยางพร
มาบยางพรแล้วก็ช่อง YouTube นะครับ Marchauto Channel ของเราด้วยสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับท่านใดที่สนใจทุกๆเดือนเราจะมีคลิปมาอัปเดตให้เพื่อนๆติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ฝน
ใช่ครับ ฝนเริ่มมาแล้ว
เริ่มมาแล้วนะครับมากับช่วงของหน้าฝนพอดี
ใช่
นะครับยังไงก็ฝากขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมของเราด้วยนะครับขอบคุณนะคร
ลุยได้เลย ครั
บขอบคุณคร
บสวัสดีครัับ
บ